คุณโยมรู้ไหมว่ามีสองสิ่งที่รอไม่ได้ หนึ่ง การแสดงความกตัญญูกตเวที สอง การกระทำความดี เพราะว่ากฎของเวลานั้นจะไม่ย้อนกลับไปยังอดีต เวลาจะเดินไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาและสม่ำเสมอด้วยความคงที่ เพราะฉะนั้นการทำความดีนั้นไม่ต้องรอเวลา ทำเลย เพราะเมื่อเวลาผ่านไปแล้วนั้น เราอาจจะไม่ได้กลับมาพบกันอีก ดังปัจฉิมโอวาทของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนเองและประโยชน์ผู้อื่น ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด